เกษตรบ้านนอกสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ในสวนฝรั่งสวนส้มโอเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเล่าถึงว่าเป็นหยังค่อยปลูกฝรั่งกิมจูเนาะจ้ะ เป็นหยังเกษตรบ้านนอกค่อยเลือกปลูกฝรั่งกิมจูเนาะพี่น้อง ที่เลือกปลูกฝรั่งกิมจูนี่เพราะว่าฝรั่งนะจ้ะเขาให้ผลผลิตเร็วนะจ้ะ ให้ผลผลิตเร็วปลูกได้ประมาณ 6 เดือน 7 เดือนก็เริ่มไว้หน่วยได้แล้วจ้ะ เริ่มแรกก็ไว้ต้นละหน่วยสองหน่วยแล้วจ้ะ เอาไว้ซิมเนาะ ยังบ่ได้ขายดอกจ้ะ เริ่มต้นก็ได้ เอาไว้ชิม เอาไว้ซิมไว้กินเจ้าของ ทีนี้ก็พอซิมแล้วมันก็แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บแล้วก็แจกญาติพี่น้องเนาะ ทีแรกก็ได้ แบ่งพี่แบ่งน้องกิน ทีแรกก็ปลูกบ่หลายเด้อจ้ะ สั่งมาประมาณนั้น 20 ต้น ปลูกแล้วมันแซ่บ มีแต่คนว่าเออ มันก็แซ่บ มันลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็เฮ็ดง่ายจ้ะ ตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็แตกยอดใหม่เนาะ แตกยอดออกมาพร้อมดอก เฮาก็ลองห่อศึกษาใน YouTube นี่ล่ะจ้ะ ศึกษามาเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพืชเสริมระหว่างรอส้มโอของเฮานี่ใหญ่ได้ ก็เลยไปซื้อพันธุ์มาจากตลาดนัดเด้อจ้ะ แถวบ้านเนาะ ตอนแรกสั่งใน คิดว่ามันอยู่ไกลโพด ก็เลยสั่งจากแถวบ้านดีกว่าเนาะจ้ะ เลยไปซื้อนำตลาดนัดที่มีร้านขายต้นไม้ล่ะจ้ะ ก็ซื้อมา สามห้า สามต้น 100 เด้อจ้ะ ตอนนั้นก็ซื้อมาลงทั้งเบิดนี่ มันก็จำจำนวนต้นบ่ได้นะจ้ะ แต่ว่าลงระหว่างร่องส้มโอ มันก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามร่อง ลงเริ่มแรกลงสามร่องเด้อจ้ะ แต่ละร่องก็สิปลูกคู่กันจั่งซี้เนาะ นี่ปลูกคู่กันไปจั่งซี้เด้อจ้ะ ตรงกลางร่องส้มโอ แล้วก็ปลูกมาก็ได้เก็บผลผลิตจ้ะ ได้ขายเนาะ ได้ขาย เฮ็ดหน่วยง่ายจ้ะ บ่สลัดลูกเนาะ บ่สลัดลูก ติดผลดกเด้อจ้า ติดผลดก ก็มีสลัดแหน่ แต่ก็ถึงสิสลัดเวลาห่อก็ได้เลือกลูกเอาออกคือเก่านะจ้ะ ได้ตัดลูกถิ่มคือเก่า เพราะว่าเฮาห่อกิ่งละหน่วยนะ กิ่งละหน่วย นี่กิ่งจั่งซี้ก็เอาไว้ลูกเดียวเสียจ้ะ ก็ฮอดได้เลือกถิ่มพุ้นละ ได้เลือกแบบว่า ลูกใดงามเฮาค่อยเอาห่อน่ะนะ ติดลูกดกแล้วก็บ่ค่อยสลัดลูก รสชาติก็ดีจ้า หวานกรอบ แล้วก็มีเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็รสชาติก็นิ่ง เฮ็ดรสชาติง่าย รสชาติจะนิ่งเด้อจ้ะ รสชาติบ่ค่อยอันนี้ดอก ถึงเฮาสิบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เขาก็แซ่บคือเก่า โดยไอ้สายพันธุ์ของเขาเนาะจ้ะ แล้วก็มีผลผลิตให้เก็บทั้งปีเด้อจ้ะ ว่าแต่เฮาตัดแต่งกิ่งเนาะ ตัดแต่งกิ่งเขาก็สิแตกมา ก็ให้เฮาห่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบตัดแต่งไปเรื่อยๆ เด้อจ้า บ่ได้เฮ็ดเป็นรอบใหญ่ๆ เฮ็ดเป็นเน้นเป็นแบบมีหน่วยให้เก็บขายเรื่อยๆ ค่ะจ้า นี่ซุมนี้ก็ตัดแต่งกิ่งแล้วสิเบิ่งโล่งๆ เด้อจ้า แล้วก็มีหน่วยเก่าอันค้างอยู่แน่เนาะ นี่ล่ะจ้า เหตุผลที่ปลูกฝรั่งกิมจูเนาะ เพราะว่าขายง่าย ติดผลดก รสชาติดีนะจ๊ะ แล้วก็มีผลผลิตให้เก็บทั้งปีนะจ๊ะ ก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อผู้ใดอยากปลูกอยู่นะจ๊ะ ก็สิได้มีแรงบันดาลใจนะจ๊ะ ว่าปลูกฝรั่งกิมจูก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับเฮาได้คือกันนะจ๊ะพี่น้อง บางคนก็เป็นรายได้หลักได้เลยล่ะจ้ะ มื้อนี้เกษตรบ้านนอกก็เอานี่ล่ะจ้ะ ประสบการณ์มาแชร์เนาะ ว่าเฮ็ดฝรั่งกิมจูแล้วก็มักจ้ะ เฮ็ดต่อปลูกเพิ่มเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 500 ต้นแล้วล่ะจ้ะ ถ้ารวมเบิดสวนเนาะ จากเริ่มต้นแค่ 20 ต้นเนาะ ก็เอามาแบ่งปันกันจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเกษตรบ้านนอกแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ